สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเชลซีทุกๆคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วง AfterTheMatch นะครับ ประจำวัน พฤหัสบดีที่ สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ วันนี้เราจะมาพูดคุยหลังเกม ยูฟ่า แชมเปี้ยนส์ลีกรอบแบ่งกลุ่มนัดที่สองนะครับ ที่เชลซีก็เปิดบ้านทำได้เพียงแค่เสมอกับ เรดบูล ซัลบวร์กไป หนึ่ง ประตูต่อหนึ่งนะครับ ก็ เป็นเกมแรกสำหรับแกรมพอตเตอร์นะครับผมในการเข้ามารับงานเป็นเฮดโค้ชเชลซีนะครับผมแต่ว่าก็ ผลการแข่งขันอาจจะไม่เป็นใจอะไรอย่างนี้นะครับผมแล้วก็ ก็ต้อง ก็ต้องบอกว่า มันเปลี่ยนแปลงไประดับหนึ่งแล้วกันนะครับในการเล่นอะไรต่างๆมันไม่เหมือนตอนยุคทูเคิลนะที่ ฟุตบอลที่ผมชอบพูดอะนะครับผมว่าถ้า อ่าเป็นการเล่นเนี่ย เขาเรียกว่า tempo อะไรเนี่ยก็ระดับสอง สามอยู่ประมาณเนี้ย วันนี้เชลซีเปลี่ยนเลยนะครับบางทีเกือบห้าเลยนะบางครั้งนะเป็นบางจังหวะจะจะอยู่จะสามจะสี่อยู่เงี้ยประมาณเนี้ยครับคือ บอล คือได้จังหวะแล้วแบบพยายามแทงขึ้นหน้าไปเลยแบบ ไม่ต้องคิดอะไรมากอะนะผมเบอร์ คือมีโอกาสนะครับวันนี้เห็นชัดเลยไอ้ทั่วแบบการทำชิ่งทำการงัดบอลข้ามละกองหลังหรืออะไรแบบเนี้ย บอลโยนข้ามไปหรือบางทีงัดบอลข้ามหรืองัดบอลให้เพื่ออะไรเงี้ย วันนี้มีให้เห็นหลายจังหวะนะครับผมในการ ทำเกมรุกในในช่วงครึ่งแรกนะครับเห็นหลายจังหวะนะขึ้นทางขวาเยอะนะครับแล้วก็ วันนี้ลาฮิมสเตอร์ลิงก็ทำเกมรุกอยู่เหมือนเป็น วิงแบ็กซ้ายประมาณนั้นนะครับ ก็เลยพอเข้าใจว่าสิ่งที่พอตเตอร์เขาพูดไว้ในก่อนเกมที่เขาบอกว่า เขาต้องการเกมรุกกับเกมรับมันสมดุลกันนะครับผมก็คือ พอจัดทัพมาผมเริ่มนึกภาพออกทันทีว่าแบบอ่ะพอจัดอย่างเงี้ยบางทีอาจจะเล่นเป็น formation หลังสี่ในบางจังหวะ ตอนทั้งรุกทั้งรับอะไรประมาณนี้นะครับบางทีเกมรุกก็เล่นหลังสามบ้างแต่คูคูเรย่ากับอัสปิเกต้าจะขึ้นไปแล้วก็มีตัวลงมาเชื่อมต่างๆนะครับ ก็ก็ถือว่าพอมอง รูปเกมอะไรพอพอรับได้นะแต่ว่าผลสกอร์มันมันโชคร้ายไปหน่อยนะครับที่ชนะไม่ได้นะครับมัน แชมเปี้ยนลีกมัน เรื่องดวงสำคัญอะนะครับไอ้จังหวะเสียประตูเนี่ยชัดเลยครับมัน จังหวะมันไม่เป็นใจเลยสกัดก็ไม่ขาดนะครับสลับเตียโกซิวาแล้ว การจะเข้ามาป้วนเปี้ยนไม่ให้ทางอ่าโอกาโฟอะไรที่ยิงเข้าไปเนี่ยอย่างอัสปิโกต้าเนี่ยก็ช้าไปด้วยนะครับผมว่าแบบ จังหวะมัน มันพอดีสำหรับเรดบูลซัลบวร์กพอดีอะนะครับที่ ได้ประตูตีเสมอในช่วงนาทีเจ็ดสิบห้ามันก็เลยแบบพอ โดนตีเสมอเหมือนเชลซี drop drop ลงไปอ่ะ เกมช้าลงนิดนึงแล้วก็ เหมือนกับประมาณว่าแบบอาจจะช็อตๆไปอ่ะก็เลย พอเหลือสิบห้านาทีสุดท้ายผมเลยลองดูไงว่าเฮ้ย คุณจะกลับมาสู้ไหมแต่ก็กลับมาสู้นะแต่ว่าก็ยังทำไม่ได้อะไรเงี้ยก็คือ ฟรีคิกและลิสเจมยิงกับข้ามคานใช่ไหมครับแล้วก็โบย่าได้วอลเล่ในกรอบแต่ข้ามคานอะไรเงี้ย คือมัน มันจังหวะจริงๆอ่ะที่ มันยังไม่ได้มันยังไม่ลงตัวก็คือมันเกมแรกแล้วก็ เป็นเกมยุโรปสำหรับพอตเตอร์ด้วยนะครับผมที่แบบจริงๆจังๆได้มาสัมผัสยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเกมแรกเลยครับสำหรับแกมพอตเตอร์เนี่ยก็ ถือว่าวันเนี้ย โอเคสภาพจิตใจหรือการ ขยันหรืออะไรเงี้ยความ aggressive ความ กระปี้กระเป๋าทะมัดทะแมงหรือความ ทุ่มเทอะไรเงี้ยโอเคได้เห็นบ้างนะครับผมมันไม่เหมือนตอนยุคทูเคิลที่ ช่วงช่วงท้ายของยุคทูยุคทูเคิลก่อนที่เขาโดนปลดไปมันแบบมันหมดสภาพไปแล้วแต่อันเนี้ย อ่าได้เห็นแบบ บอลเนี่ยไม่รอให้เขา ได้ครองบอลแบบสบายๆคือเข้าเลยเข้าจังหวะได้ไม่ได้ไม่รู้พวดเพิดอะไรก็ ไม่ได้แบบว่าเอ่อใส่ใจอะไรแต่คือมันได้กดดันอ่ะมันได้ ไปปะทะเขาคือมันไม่เหมือนตอน เชลซียุคเก่าๆที่แบบ จะปล่อยให้ครองให้คู่แข่งครองบอลสบายๆไม่ค่อยเข้าบีบอะไรเท่าไหร่แต่วันเนี้ยเกมเนี้ย คือเห็นชัดว่าพยายามเข้าไปเล่นลูกฟุตบอลกันเกือบทุกคนเลยสำหรับเชลซีแล้ว formation เวลาทำเกมลุกหรืออะไรก็แล้วแต่ นะครับพอเวลา มีนักเตะได้บอลปุ๊บมันจะมีคนขยับเลยขยับให้เป็นรูปให้เป็นคล้ายๆเป็นสามเหลี่ยมหรือทำให้ส่งง่ายๆขึ้นอ่ะประมาณเนี้ยมัน มันเห็น ฟอร์มมันเห็นแบบ ชัดๆแหละในในส่วนตรงนี้ที่ผมดูรายละเอียดนะคือผมไม่ได้ดูว่าเรื่องฟอร์มแบบมันสวนสกอร์แล้วก็อะไรต่างๆที่มันดูแล้วมันคร่ำเครียดอ่ะนัดแรกสำหรับพอนพอตเตอร์อ่ะแบบ คุณจะหวังว่าแบบเปิดตัวสวยชนะ สามศูนย์ นี้มันก็เกิดขึ้นได้ไม่บ่อยอะไรประมาณนี้สำหรับผู้จัดการทีมแรกๆแล้วคุมทีม เกมแรกๆแบบนี้เล่นแชมเปี้ยนส์ลีกด้วยอะไรเงี้ยนะครับผม แล้วความคาดหวังสูงนะครับ นี่คือสิ่งที่พวกคุณผิดมากกว่านะสำหรับแฟนบอลที่คนหนึ่งที่แบบว่าโอ้โหกร่อยเลย อีกตั้งครึ่งเดือนกว่าจะได้ดูนะครับเพราะบอลกว่าจะเตะเพราะ แมตช์เชลซีกับลิเวอร์พูลเลื่อนกร่อยไปเลย แบบเปิดตัวได้โอ้โหมัน เต็งเลยเงี้ยมัน ผมว่าคุณคุณคือ ตั้งต้นตั้งแต่พอเขียนลูกเริ่มเล่นที่สแตมฟอร์ดบริดจ์อะคุณไปตั้งความหวังขนาดนั้นมากเกินไปเองอะ ว่าต้อง ชนะต้องแบบสวยต้องเก็บสามคะแนนให้ได้นะครับแต่คุณไม่ยอมเผื่อใจเลยว่าแบบ เขาเพิ่งมาคุมทีม และเกมแรกแบบนี้ด้วยอะไรเงี้ย เออถ้าก่อนหน้าเนี่ยได้ลงเล่นคุมทีมแล้วแบบให้เล่นในเกมลีกมาก่อนแล้วมา เล่นเกมนี้แล้วแบบสภาพมันอย่างเงี้ย เอออันเนี้ยอย่างเงี้ยมันพอกร่อยได้ครับแต่ว่านี่มันเกมแรกของเขาแล้ว วันนี้เล่นหลายแผนนะครับคือแบบปรับกันไปปรับกันมาคือผมไม่ไม่มองว่ามันเปลี่ยนแผนอะไรนะแต่แบบคือยืนให้เป็นแผ่นเป็นแบบ ตำแหน่งที่แบบว่า ให้เพื่อนยืนกันเหมือนเป็นสามเหลี่ยมที่แบบให้ส่งบอลกันง่ายๆอะไรแบบเนี้ยนะครับยืนยืนให้ตำแหน่งที่แบบว่าเพื่อนสามารถจ่ายได้ไม่ไม่ใช่เหมือนตอนยุคทูเคิลที่ว่าคือเพื่อนไม่ค่อยขยับมาแบบพอได้บอลปุ๊บขึ้นหน้าไม่ค่อยได้กูจะส่งไปทางไหนกูก็ต้องส่งกลับคืนหลังอะไรประมาณเนี้ยแล้วก็วนเป็นตัวยูต่ออะไรแบบเนี้ยแต่การพอตเตอร์ที่เห็นที่แบบ ยกขึ้นมานิดนึงอะที่เพิ่มระดับของการเล่นเชลซีขึ้นมาคือ กล้าได้กล้าเสียแบบ จ่ายเสี่ยงอะแบบ คือไม่ไม่ไม่มัวแต่แบบว่ากูต้องส่งหลังส่งหลังส่งหลังอยู่ในหัวแบบเนี้ยแต่แบบว่าคือพอได้บอลเพื่อน พยายามขยับมาลงมารับบอลให้เพื่อนได้รับบอลนะครับผมแล้วก็สามารถต่อไปคือเวลาส่งบอลหรืออะไรประมาณนี้คือแบบพยายามไม่ให้เพื่อนเจอ ทางตันในการที่จะส่งต่อไปในจังหวะถัดๆไปอะไรแบบนี้จังหวะหนึ่งสองสามสี่พอส่งไปเรื่อยๆเรื่อยๆอย่างเงี้ย คือแบบ พยายามไม่ให้เพื่อนตันอะไม่ให้แบบ หมดหนทางคือต้องส่งคืนหลังอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วไอ้ ไอ้จังหวะที่แบบ เชลซีในการบิวอัพจากแดนหลังเนี่ยคือวันเนี้ยเห็นได้ชัดว่าเกป้าวันนี้มีส่วนร่วมค่อนข้างพอสมควรนะไม่ใช่ว่าเยอะเยอะอะไรมากมายนะแต่ว่าค่อนข้างพอสมควรนะครับผมแบบ บางทีเพื่อนคูคูเรย่าหรืออัสเปริขึ้นสูงไปแล้วเหลือเตโกซิวาเนี่ยเขาจะเข้ามาจะค่อยจะเข้ามารองรับเวลาบอลแบบอ่าโอเคโดนเซาบวกไล่บีบมาไม่มีไม่รู้จะส่งตัวไหนก็ส่งหาเขาก่อนก็ได้แล้วก็ ให้เพื่อนๆได้เซตไปยืนตำแหน่งในในการขึ้นเกมต่อไปอะไรประมาณนี้นะครับผมคือได้ดูได้เห็นนะครับคือสกอร์โอเคมันไม่เป็นใจมันอาจจะโชคร้ายอะไรแบบนี้นะที่เสมอแต่ว่า คือผมมองภาพรวมที่ว่าเฮ้ยดูอะไรที่มันแตกต่างไปจาก เกมก่อนหน้านี้วะเกมที่แพ้ ดินาโมซาเกร็บหรือ ยุคทูเคิลก่อนๆนั้นเนี่ยที่อะไรที่มันเปลี่ยนไปผมอยากดูตรงนั้นมากกว่าอะไรที่พัฒนาจิตใจคุณเนี่ยยังไอ้นั่นอยู่หรือเปล่านะครับผมมันก็มีแค่บางคนเลยนะที่แบบอาจจะยังเหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ยนะครับผม ชัดเลยวันนี้อาจจะเป็น ฮาคิมซีเยตมั้งที่ ช่วงท้ายเกมเนี่ยโอกาสเยอะมากเลยนะนะครับ หลุดไปแล้ว อ่า ยิงแบบคือวิ่งไปแล้วจะ ทำประตูอะไรเงี้ยไอ้ลูกจังหวะที่โบย่าปาดเข้ามาตรงกลางแล้วยิงแล้วติดเซฟงัดไปข้ามตัวผู้รักษาประตู ก็ลูกนึงนะครับผมแล้วก็ เปิดบอลไปก็ล้นอะไรประมาณนี้นะครับผม นะเปิดเตะมุมก็ไม่ได้ลุ้นอะไรก็เปิดมาให้เขาสกัดเสาแรกอะไรแบบนี้กับอีกคนนึงอย่าง ผมว่าอาจจะติด มัน มันอาจจะพูด เชิงที่แบบว่าจะตำหนิมากอะไรขนาดไม่มันก็ไม่เชิงนะแต่ว่าผมต้องยอมรับนะไคฮาวเวสเนี่ยแบบช่วงหลังเริ่มที่จะแบบว่า คือความคลาส คลาสของเขาในเกมกับดินาโมซาเกร็บมันหายไปอ่ะ เออประมาณนั้นเลยเท่าที่ผมเห็นนะคือ คลาสที่แบบว่า ความเหนือชั้นอะไรเนี่ยมันหายไปวันนี้พลาดพอสมควรแล้วก็ถึงแม้จะไล่บอลก็จริงแต่มันไล่ไม่จนเนี่ยครับผม ดังนั้นเนี่ยเกมรุกก็เหมือนเดิมนะยัง คือสิ่งที่ยังเหมือนเดิมยังมีครับก็คือราฮีม สเตอร์ลิงยังโดดเด่นเหมือนเดิมนะครับผมแล้วก็ทำประตูได้ด้วยนะวันนี้ในการ อ่า ตอนนั้นเชลซีก็บิวอัพจากแดนหลังแหละ กำลังโดนเรดบูลซาบวร์ pressing นะครับในช่วงต้นครึ่งหลังครึ่งแรกยิงกันไม่ได้นะครับ ต้นครึ่งหลังเล่นมาประมาณสองนาทีนะครับผมก็ได้ประตูนะครับจากราฮีม สเตอร์ลิงก็ เป็นจังหวะที่เชลซี คือเซฟซาลบวร์เนี่ยกำลัง ไล่บอลใช่ไหมครับ แล้วอาสปิกต้าก็ส่งให้ลิเจมลิเจมแบบคล้ายๆแบบแกะได้อะนะครับผมก็คือพาบอลไปข้างหน้าได้หลุดตัวประกบแล้วก็ส่งให้เมสันเมาส์เมสันเมาส์ก็เปิดเลยครับตบเข้ามาตรงกลางแล้ว นักเตะทั้งซาลบวร์ทั้งเชลซีอย่างพวกโอบาเมยองอะไรก็คือแบบอาจจะไม่ได้บอลอ่ะแล้วบอลไป เข้าทางราฮีมสเตอร์ลิงแตะบอลแบบ คือ ดันบอลไปข้างหน้าเหมือนนักเตะฟุตซอลเวลารับบอลใช่ไหมครับเออเห็นคือลักษณะประมาณนั้นเลยนะผมก็คือใช้ เหยียบบอลอ่ะเหยียบบอลไปข้างหน้าดันบอลไปข้างหน้าแล้วก็ปั่นไปเสาไกลเข้าประตูอย่างสวยเลยนะผมแล้วก็เจ้าตัวได้นักเตะ Man of the Match ประจำแมตช์ไปด้วยนะถึงแม้เชลซีจะเสมอก็ตามนะแต่ราฮีมสเตอร์ลิงได้นะครับผมในเกมนี้ นำหนึ่งประตูต่อศูนย์อย่างสวยงามเลยนะครับผมเปิดหัวมาเนี่ยนำครึ่งครึ่งหลังเนี่ยโอ้โหโอเค ลูกสองก็ต้องเอาให้ได้อะไรประมาณนี้ครับเชลซีก็พยายามบุกบุกบุกแต่ มันไปเสียประตูอย่างที่บอกนะครับโนอาโอคฟอร์โอคาฟอร์อะไรเนี่ยนะครับผมที่ ยิงเข้าไปคือเราไป press สูงแล้วก็เตียโก้ซิวา ด้วยตามจริงอ่ะถ้าเขาไม่พลาดลูกนี้อาจจะไม่เสียประตูนะที่แบบสกัดแล้วมันชัวร์อะไรเงี้ยแต่ว่าลูกนี้สกัดแล้วบอลแบบบอลมันยังไปเข้าทางเรดบูลซาบวกต่อนะครับเนี่ยคือเสน่ห์ของยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกคือบางจังหวะที่แบบ มันมีดวงอ่ะ มันจะเป็นอย่างเงี้ยนะครับผมนะก็ ลากไปนะโจเดียอาดัมมูมั้งนะครับผมที่ลากเข้าไปแล้วก็เปิดตบเข้ามาตรงกลางแล้วอาสปิเกต้ามัน คือบอลไปพอจะไป อ่าคล้ายๆสร้างปัญหาให้กับทาง อ่าโอคาฟอร์ไม่มันไม่ได้คือก็ยิงแบบยิงก็ไม่ได้ดีอะไรมากนะแต่ว่ายิงแล้วแบบบอลมัน เบาๆแล้วมันก็เข้าไปอะไรประมาณเนี้ยคือแบบมัน ก็คืออย่างที่บอกมันดวงอ่ะนะครับผมมันแบบ มันมีโชคนิดนึงในการมาช่วยทำให้ได้ประตูตีเสมอของซาลบวกนะมันไม่ได้แบบว่าโอ้โห ทำแบบ ทำแบบ perfect มากทำแบบโอ้เนียนอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบเป็น open play ที่แบบโอ้โห มันมันต้องชื่นชมว่าสมควรได้ประตูแต่ว่าเกอันเนี้ยคือแบบมันมีมีดวงเข้ามาเกี่ยวข้องอ่ะมันต้องมีอ่ะ นะครับผมในจังหวะที่จังหวะของเตียโกซิวาและไอ้จังหวะตอนที่ก่อนที่จะมาถึงเตียโกซิวาที่ส่งขึ้นมาด้วยนะคือพยายามสกัดแต่บอลก็ยังไปเข้าทางเขาอยู่ดีแบบไม่ไม่ขาดอ่ะมันไม่มันไม่ใช่ทำให้ตัวเองมาครอบครองบอลอ่ะกลายเป็นว่าเสียบอลให้ให้เขาทำเกมรุกไปจ่ายบอลไดเรกขึ้นไปได้อะไรเงี้ยนะครับผมก็เลย โดนตีเสมอนาทีเจ็ดสิบห้าหลังจากนั้นเชลซีก็พยายามพยายามครับเพราะว่า ก็เปลี่ยนเอาซีเยตเอากาลักเกอร์เอาพูลิสิกลงมาแต่ว่ามันก็ไม่ได้ผลนะผมก็ โอกาสท้ายๆของซีเยตก็เยอะนะครับผมนะก็ มงไปคือเปิดมาจากเสาไกลอ่ะคือพูลิสิกเปิดมาแล้วก็มงแล้วก็ ติดเซฟอะไรเงี้ยนะครับผมแล้วก็ลูกที่โบย่าปาดเข้ามาแล้วยิงก็ติดเซฟที่งัดไม่ผ่านข้ามตัวนะครับผมผู้สาประตูนะครับแล้วก็อีกลูกนึงคือโบย่านะครับที่ มีลูกนึงที่ล้ำหน้านะก็ยิงไปแล้วก็ไม่ดีด้วยนะน่าจะยิงแบบฉลับด้วยนะยิงแบบโดนทางเซาบัวมาสกัดแล้วก็อีกลูกนึงคือวอลเล่ในกรอบเขตโทษนะที่ พัวพันกันตรงนั้นนะที่มีกาลักเกอร์มั้งนะผมที่ อ่าบอลมันตกใส่เขาแล้วก็ อ่ามาเข้าทางโบย่าแล้วก็ วอลเล่เต็มเต็มที่เลยนะแล้วก็เหินข้ามคานไปน่าเสียดายนะผมก็จบเกมไปเชลซีก็เสมอนะผมเรดบูลซัลบวร์กไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งทำให้ตารางเนี่ย ตอนนี้มิลานที่ชนะไปก่อนหน้านี้เพราะว่าแข่งตอนห้าทุ่มสี่ห้าที่ชนะซาเก็บไป สามหนึ่ง เนี่ยก็ เป็นจ่าฝูงนะครับสี่คะแนนแล้วก็ตามมาด้วยซาเก็บสามคะแนนแล้วก็ซัลบวร์กสองเชลซีหนึ่งนะครับผมก็บวยนะครับก็ ผ่านไปสองเกมมีแต้มเดียวบางคนก็มองว่า โอกาสตกรอบสูงมากๆนะครับแต่ผมมองว่าอย่างนี้นะถึงแม้นัดต่อไปจะเจอมิลานในบ้านแล้วก็ไปเยือนมิลานนะสองเกมติดเลย คือ มันอยู่ที่จังหวะจริงๆถ้า timing เชลซีมันได้ นะครับ ก็ด้วยถ้าสมมุติว่าเนี่ยมัน คุณจะได้เข้ารอบอะยังไงมันก็เข้ารอบครับต่อให้สองเกมแรกแพ้ อย่างเงี้ยแบบไม่มีแต้มด้วยนะสมมุตินะ แต่ถ้าคุณจะได้เข้ารอบมันก็จะได้เข้ารอบนะผมผมผมมองอย่างนั้นอะนะครับผมถ้า มันก็จะเหมือนตอนที่เราเผชิญในช่วงที่ แชมเปี้ยนลีกปี ปีที่ได้แชมป์ปีแรกอะที่เราแพ้นาโปลีแบบ เกมแรกแบบเกมสองไม่น่าจะกลับมาชนะได้อะไรประมาณนี้ก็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 คือผมก็ยังเชื่อทีมอะเชื่อมั่นในทีมว่า น่าจะแบบว่า สามารถทำให้เราผ่านเข้ารอบไปได้ผ่านเข้ารอบสิบหกทีมอะนะครับก็ยังเชื่ออยู่นะครับผมก็ตอนเนี้ยอย่างพอตเตอร์เขาพูดหลังเกมว่าแบบเนี่ยตอนเนี้ยเดี๋ยวไอ้เรื่องสภาพจิตใจอะไรต่างๆแล้วเนี่ยเราก็ต้องไป ไปบิวกันบิวกันใหม่พัฒนากันใหม่ต่อไปนะครับผมก็มีเวลาครึ่งเดือนเลยนะครับผมนะสำหรับ กว่าจะกลับมาเตะอีกทีนึงเพราะว่าเดี๋ยวไอ้นักเตะบางคนที่ไม่ได้ ไปเข้าแคมป์อุ่นเครื่องกับทีมชาติอะไรเงี้ยมันก็ยังพอมีแล้วก็น่าจะคล้ายๆแบบว่าน่าจะได้ซ้อมกันเยอะๆแล้วก็ พอตเตอร์เขาบอกแล้วว่าเดี๋ยวจะมีการประชุมทีมแล้วก็แบบคล้ายๆพูดคุยตัวๆอะไรประมาณนี้นะครับผมก็รอดูกันต่อไปนะที่กว่าจะอ่า บิวกันได้ขนาดไหนนะครับคือแบบคล้ายๆกระตุ้นกันได้ขนาดไหนนะครับผมไปดูรายชื่อนะที่ ส่งมานะผมก็ฮูสกอร์เหมือนใส่เป็น สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับผู้สาประตูเกป้านะครับกองหลังสี่คนนะก็ตามนี้ก็ได้นะผมคูเรคูคูเรย่าลิสเจมอัสปิเกต้าซิวานะครับผม ส่วนกองกลางครับจอร์จินโญ่โควาซิชนะครับแนวรุกสามคนสเตอร์ลิงฮาร์เวสเมสันเมาส์แล้วก็หน้าเป้าเป็นโอบาเมยองมองอย่างนี้ก็ได้ นะครับผม ขออภัยนะ ตัวสำรองวันนี้ใช้ครบโควต้าเลยนะห้าคนนะก็ ลอฟตัสชีกับแทนคายฮาวเวิร์ดโบย่าแทนโอบาเมยอง กาลาเกอร์แทนโควาซิชนะครับผม ฮาคิมซีเยตแทนอัสปิเกต้าแล้วก็พูลิซิกแทนลาฮิมสเตอร์ลิงนะครับผมในช่วงครึ่งหลังนะเปลี่ยนครึ่งหลังหมดเลยนะครับผมนะก็ประมาณนี้ครับสำหรับรายชื่อสิบเอ็ดผู้เล่นตัวจริงนะครับสถิตินะผมก็โอ้โหยังก็ยังเหมือนเดิมนะคล้ายๆ เดิมๆที่เราได้เจอนะผมก็คือโอกาสยิงเยอะแต่ว่าเข้ากรอบแค่ไม่กี่ลูกนะครับก็เกมเนี่ยคือเข้ากรอบมันไม่ได้มีไม่ได้ไม่ได้มีนะในนี้ครับก็คือ ยิงเข้ากรอบอ่ายิงทั้งหมดสิบหกครั้งเข้ากรอบสี่เท่านั้นเองนะผมส่วน ซัลบวร์กรู้สึกจะเข้ากรอบสามเลยมั้งนะครับยิงสี่เข้ากรอบสามเลยนะครับผมนะก็ วันนี้ครองบอลไป หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ เลยครับสำหรับเชลซีนะเตะมุมไปสามครั้งนะครับผมผ่านบอลสำเร็จเนี่ย แปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผมนะ อ๋อผ่านบอลทั้งหมดนะอ๋อโอเคผ่านบอลเป็นจำนวนเปอร์เซ็นต์ แปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ เลยนะผมผ่านเข้าเป้านี่นี่ไงนะครับผมผ่านสำเร็จนะก็คือคือผ่านบอลทั้งหมดเลยครับก็คือ อ่า เดี๋ยวผมดูนิดนึงนะ pass complete เนี่ยมันน่าจะผ่านสำเร็จห้าร้อยแปดสิบสองจากหกร้อยเก้าสิบหกครั้งที่ผ่านบอลนะครับผมประมาณนี้นะครับผมล้ำหน้าไปสี่ครั้งนะครับผมนะ วิ่งโอ้แปลกนะวันนี้ซัลบวร์กกลายเป็นว่าวิ่งมากกว่าเชลซีนะครับผมที่ตาตามจริงๆที่ดูแบบการไล่บีบอะไรมันน่าจะเชลซีวิ่งมากกว่านะแต่การว่าซัลบวร์กวิ่งมากกว่านะผมใบเหลืองใบเดียวนะที่เชลซีโดนก็คือลิสเจมนะไปคล้ายๆแบบอาจจะมีเรื่องกับนักเตะกับซัลบวร์กนะครับผมนะนะผมใน ตอนที่แบบ เอ่อเขา คือตอนนั้นเชลซีกำลังบุกด้วยนะนะครับผมแล้วก็แบบคล้ายๆลิสเจมโดนทำฟาวล์แบบจะเหมือนจะโดนนักเตะแต่ว่ากลายเป็นว่าเขาไปทำไปเสียฟาวล์แทนนะผมก็เหลี่ยมเบียดกันไปอ่ะนะผมนะก็มีลูกแถมนะผมก็เลยโดนใบเหลืองใบสลัดลิสเจมนะครับผมแล้วก็ใบใบแดงไม่มีนะในเกมนี้นะก็เป็นสถิติทั้งหมดหลังเกมนะครับผมนะในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบแบ่งกลุ่มนัดที่สองครับที่เชลซีเปิดบ้านเสมอกับเรดบูลซัลบวร์กไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งเดี๋ยวเรามาว่ากันใน เกมหน้านู้นเลยนะครับเดือนตุลาคมพบกันอีกทีนะผมเดี๋ยวช่วงระหว่างเนี้ยเดี๋ยวผมจะทำคลิป Academy of Blue กับ ทางเรื่องโรมานอับราโมวิชสิบเก้าปีโรมานอับราโมวิชที่ยังหลงเหลืออยู่ยังค้างอยู่นะผมอีกสอง part นะผมจะทำให้เสร็จนะผมในช่วงเดือนนี้นะผมก็ฝากเอาไว้ด้วยฝากติดตามกันด้วยนะผมก็ โอเคครับคือมัน มันอาจจะเซ็งไม่อาจจะเสียดายแต่ว่าคือมัน คือโชคไม่ดีแล้วกันนะผมผมพูดได้แค่นี้นะมันโชคไม่ดีมัน จะบอกว่ากร่อยเลยมัน คือคุณวางมาตรฐานไปเองมากกว่านะในการ ที่จะหวังกับเกมเนี้ยนะผมนะคือเหมือนกับว่าหวังชนะดีๆได้สามแต้มแบบ จบ happy ending อะไรอย่างเงี้ยนะผมแต่คือคุณหวังไปเองไงคือไม่ได้เผื่อใจไว้บ้างเลยนะผมนะก็แต่ผมเองอะคือมันก็มีมุมเสมออะไรอย่างเงี้ยนะครับที่ มองแบบว่าอ่าแบบ คือซัลบวร์กมันก็ไม่ใช่ธรรมดาอะไรประมาณนี้ก็ก็มองอย่างนั้นได้นะผมแบบเสมอได้อะไรเงี้ยแต่ว่า คือคุณจะไปหวังแบบโอ้โหเปิดตัว ชนะแบบสวยหรูชนะแบบโอ้โหเล่นอะไรเงี้ยมันมันไม่ใช่ครับนะในเกมเกมแรกอย่างกับพอตเตอร์ที่เขาไม่ได้แบบว่า คลุกคลีหรือมีประสบการณ์กับแชมเปี้ยนส์ลีกอะไรขนาดนั้นนะครับผมทำได้ขนาดนี้มันก็ถือว่าโอเคแล้วนะสำหรับผมนะแบบที่สิ่งที่มันยกระดับมานะผมไม่ได้บอกว่าเหมือนแต่เดิมอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมก็ไปแก้กันใหม่ปรับแก้ปรับจูนกันไปนะผมในช่วงเวลาที่เหลือก่อนที่จะเล่นเกมลีกทีในวันในเดือนตุลาคมอ่ะนะที่จะเจอคริสตัลพาเลซนะผมก็ยังไงฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับช่วง AfterTheMatch ยังไงก่อนจากไปนะฝากกด subscribe ช่อง Heart of Blue ไว้ด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมสำหรับช่องเชลซีช่องเล็กช่องนี้สำหรับวันนี้ช่วง AfterTheMatch ในเกม ยูฟ่า แชมเปี้ยนส์ลีกรอบแบ่งกลุ่มนัดที่สองระหว่าง ที่เชลซีนะเปิดบ้านเสมอกับเรดบูลซัลบวร์กไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งก็ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ใน โอกาสหน้านะครับผมสวัสดีครับ